อืม
นี่คือภาพรวมใหญ่นะคะ ตลอดสี่ปีที่ผ่านมา
โดยย่อๆนี่จะสังเกตว่า ในเคสทั้งหมดนะครับที่กล่าวมาสี่ปีเนี่ย
ค่ะ
ไปสวรรค์มากกว่าไปอบาย
ใช่แล้ว
แต่โดยปกตินะครับถ้าเราได้ฟังเรื่องราวนะครับทั้งหมดนั้น จะไปอบายมากกว่าสุคติ
ค่ะ
เหมือนนะครับฝุ่นในเล็บมือเนี่ย
อืม
ต้องถือว่าน้อยมาก แต่ฝุ่นในเล็บมือเหมือนกับว่าได้ไปสวรรค์ แต่ว่าจะไปอบายคือนรกนะครับ เหมือนฝุ่นใน
จักรวาล
จักรวาล
โอ้โห เยอะมากเทียบกันไม่ได้เลยนะคะ
แต่ตั้งแต่ที่เรามีเคสมามีโรงเรียนอนุบาลมาเนี่ยกลับตรงกันข้ามกัน
ค่ะ แล้วบางเคสนะคะ หลังจากที่ได้ดู ดี เอ็ม ซี โอ้โหชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่จากที่จะไปอบายสุดท้ายก็ไปสวรรค์ได้
ใช่แล้วทีนี้เราก็มาถึงของเราเราสรุปมั่ง
ค่ะ สรุปมั่งเหมือนกัน
สองปีของเราเชิญมากี่เคส
โอ้ตั้งแต่นู่นเลยกรกฎาคมปีสี่เจ็ดนะคะ
ครับผม
จนกระทั่งถึงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ มิถุนายน สี่เก้า
ครับผม
รวมไปแล้วประมาณ เก้าสิบ เคส
เก้าสิบเคส
เก้าสิบ เคสไม่ธรรมดานะคะ
แล้วจำได้ไหมเคสแรกของรายการเคสของใครเคสของใครครับใครจำได้มั้งครับ
เคสอะไร
เคสของใครครับ
หลายๆคนยกมือ
<laughs> ของพิธีกรนั่นแหละ
นี่ค่ะ
<laughs> ได้เปิดรายการนะครับ
ใช่ค่ะ
เอาละครับทีนี้ทั้งหมดบุคคลที่กล่าวถึง กี่รายครับ
โอ้โห รวมกันแล้วนะคะ ประมาณ
นะครับ
หกร้อยยี่สิบเก้า ราย
ที่กล่าวถึงในเคส
ที่กล่าวถึงนะคะ
มีชีวิตอยู่ครับ
ยาที่มีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็ถามมานะคะสามร้อยแปดสิบสอง
ครับ
รายค่ะ
ตายแล้ว
ที่ตายไปแล้วก็ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
ทีนี้ที่ตายไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เอาว่าไปสุคตินี่กี่รายครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
ไปสวรรค์นี่นะครับ
ไปสวรรค์ค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
โอ้โห เยอะนะคะ ไปสวรรค์ไม่ธรรมดา
อืม แล้วไปทุกติครับกี่รายครับ
ห้าสิบเจ็ด รายเท่านั้น
ห้าสิบเจ็ดราย
ค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์อ่า
โอ้น่าจะเอาขึ้นมาให้หมดเลยเนาะอืมนะครับเอาว่าไปสุคตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปเยอะที่สุด
เยอะที่สุดค่ะ
ครับ
มนุษย์เรานะคะ
ครับ
เป็นภูมิเทวาค่ะ ห้าสิบเจ็ด รายด้วยกัน
ห้าสิบเจ็ดราย
ค่ะ
นะครับเยอะที่สุดเลย
เยอะที่สุดเลย
ในในเคสที่เรามาออกรายการนี่นะครับ
ค่ะ แต่อันดับสองรองลงมา
ครับ
ท็อปฮิตติดอันดับเหมือนกันนะคะไปดาวดึงส์ค่ะ
อืม ครับ
สามสิบ รายด้วยกัน
ดาวดึงส์นะครับ
ค่ะ เฟสสองกับเฟสสามพอๆกันนะคะส่วนอันดับสามไปจาตุมมหาราชิกาค่ะ
อันดับสาม ครับ ยี่สิบหกราย
ยี่สิบหกราย
แล้วก็
ไปอากาศเทวา
อ๋อก็พ่อผมก็อยู่ตรงนี้แหละครับเลื่อนชั้นไปนะครับ
ก็ เอาจุดมุ่งหมายถึงไหนคะ
ก็ต้องพาไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้ดุสิตเลยนะคะ
นะครับ แล้วก็ดูสิทธิ์ในกี่รายครับ
สิบเจ็ด รายค่ะโอ้โห
โอ
เยอะเหมือนกันนะคะสิบเจ็ด
้
ราย แล้ววงบุญพิเศษเนี่ยสิบสี่
ครับ
ราย แล้วก็เขตทั่วไปก็สามราย
สามราย
ค่ะ
แล้ว ทุกกตินะครับ
ทุกคตินะคะโอ้โหท็อปฮิตอันดับหนึ่งค่ะ
ก็คือ
ยมโลก
ครับ
ขุมไหนคะให้ทาย
ที่เยอะที่สุดเหรอครับ
เยอะที่สุด
โอ้ไม่ไม่ไม่ต้องทายเลย
ค่ะ
ขุมห้า
ขุมห้านะคะ เป็นธรรมดานะคะ
ธรรมดาเลยนะครับ
ค่ะอันดับสองคือไปมหานรก
ครับ
ค่ะสิบสามราย
สิบสามราย
แล้วขุมไหนเอ่ยถาม
ก็ไม่ต้องทายอีกขุมห้า
อ๋อถูกต้องนะคะขุมห้าค่ะแล้วหลุดมาค่ะไปโลกัน
ครับผม โอ้โห
โอ้สุดเลยนะคะ
ยาวนานมากครับ
หลุดจากนรกขุมแปดไปแล้วนะคะโลกันแต่นรกเนี่ยหนึ่งรายค่ะ
ใช่ หนึ่งรายนะครับนี่คือเรื่องราวที่เรามายืนยันกันแล้วก็เป็นเรื่องราวที่หลายๆท่านนี่ติดตาม
ค่ะ
ตามติด คือรายการท็อปฮิตใน ดี เอ็ม ซี เนี่ยแน่นอนเลยของคุณครูผู้ใหญ่
อืม
แน่นอนเลยนะครับ
ช่วงที่เขาแจกรางวัลที่ผ่านมานะคะ
โอ้นะครับแล้วก็อันดับสองก็คือของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อตตาชีโว
ค่ะ
นะครับหลวงพ่อตอบปัญหา
ค่ะ
นะครับ ดังนั้นเราตัดตัดไว้
ตัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อทั้งสองรูปไว้
เราไว้ข้างบนไว้เลย
อ่า
แล้วรายการนอกกว่านี้นะครับที่เขาประกวดกันอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รู้ไหมครับรายการไหนท็อปฮิต
นี่
นี่ก็ดูมากที่สุด
ก็พวกเราเนี่ยแหละร่วมกันโหวตเข้ามานะคะ
ดังนั้นดูเฉลยเลย
อ่าดูเฉลยค่ะ
อ่าดูเลยครับว่ารายการไหนท็อปฮิตที่คนดูมากที่สุดนะครับเชิญเลยครับ
ชีวิตในสังสารวัฏ
ยังไม่หมดละคะ
ยังไม่หมดครับเดี๋ยวคนที่เตรียมมารับรางวัลนี้จะตกใจนะครับจากก่อนที่จะจัดงานวันนี้เนี่ยนะครับเรามีให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ส่ง นะครับผลผลโหวตมาด้วยนะครับว่ารายการต่างๆที่ท่านชมอยู่ทาง
ผลโหวต
ดี เอ็ม ซี เนี่ยนะครับรายการไหนที่
เขา
โดนใจ
โดนใจ
นะครับแล้วก็จริงๆนี่ก็มีหลายรางวัลนะครับหลายรายการมีรางวัลเดียว
ค่ะ ค่ะ
รางวัลยอดเยี่ยม
อยากให้ทุกรางวัลนะคะแต่ว่ารางวัลเรามีรางวัลเดียว
อยากให้ทุกรางวัล ใช่ครับแล้วรายการที่ได้รับรางวัลหนึ่งเดียวในวันนี้
ก็คือ
ได้แก่ รายการชีวิตในสังสารวัฏครับ
แหมนึกว่าวันนี้จะมาฟรีซะแล้วนะคะไม่ได้รับรางวัลแต่สุดท้ายก็เป็นฮีโร่ค่ะตอนหลังนะคะ
รางวัลนี้นะครับแต่เดิมท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านโกสินทร์เกตทองจะมามอบนะครับแต่วันนี้ท่านได้มอบคู่ชีวิตนะครับมามอบแทนนะครับขอกราบเรียนเชิญนะครับ ท่านจิรดาเกตทองนะครับได้เป็นผู้แทนท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับมอบรางวัล ท็อปโหวตนะครับให้กับรายการชีวิตในสังสารวัฏครับ
เป็นรายการที่ดีมากๆเลยนะคะได้รู้เรื่องราวความจริงของชีวิตค่ะ
สุดฟ้าฟ้า สุดฝันฝัน สุดขอบทะเลท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ เป็นเหมือนดัง ดวงใจ ใจแข็งแรงกว่าเหล็กเพชร ใจสดใสยิ่งกว่าเพชรน้ำหนึ่ง ด้วยใจ แข็ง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  ด้วยความทุ่มเท แรงใจในงาน จะสร้างโลกนี้ให้งดงามจากการสร้างคนดี ทุกก้าวที่ไป จะนำความสดใส
นะครับไป
รู้คำเฉลยแล้ว
นะครับ ก็คือผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับคือคนก็ดูเยอะแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่หลายๆท่านนี่สนใจเพราะว่า
อืม ค่ะ
หลายๆท่านที่เป็นนักเรียนอนุบาลนะครับจะมีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณครูบาใหญ่ท่านฝันเนี่ยเป็นเรื่องจริง หรือว่าเป็นนิยาย
อืมก็ยังสงสัยอยู่
หรือว่าเป็นนิทาน
อ่าเพราะท่านใช้คำว่าฝันในฝัน
แต่ก็ ใช่แล้วนะครับดังนั้นเป็นหน้าที่ของรายการนี้เอาตัวจริงเสียงจริงนะครับ
ค่ะ
มาออกรายการเพื่อยืนยันว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริง แล้วยิ่งจริงขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อเจ้าของเคสมายืนยัน
โอ้โหหลายๆคนนะคะบอกว่า
ครับ ไม่ได้เขียนมา
ซาบซึ้งอ่าไม่ได้เขียนมาแต่ทำไมคุณครูไม่อยากรู้ได้ไง
นะครับ ใช้คำว่ารู้ได้ไง
รู้ได้ยังไง
หรือบางทีก็บอกว่าใช่เลย
เออ
ใช่เลยที่ท่านพูดนี้ใช่เลย
ใช่มันตรงเข้าไปในใจเลยนะคะ
ดังนั้นเราก็จะสรุป
ค่ะ
ประเด็นเหล่านี้เพื่อมาตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ประเด็นที่จะยืนยันนะครับในเรื่องราวต่างๆนั้นนะครับ ว่ามีใครมั่งมีเคสไหนมั่งนะครับที่จะยืนยันกันว่านี่คือ สิ่งที่เป็นเรื่องจริงโดยเราจะเอาประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องของ รู้ได้ไง
รู้ได้ยังไงนะคะ
ซึ่งจะมีใครมั่งนั้นก็ต้องติดตามชมเลยครับขอเสียงปรบมือเลยครับ รู้ได้ไงรู้ได้ไง คุณครูบาใหญ่ท่านรู้จริง
ก็คือ ภาพที่เห็น นักโทษที่ถูกผูกผูกอยู่กับเสา
ครับ นั้นนั้นขอขอให้ เจ้าหน้าที่ช่วยขึ้นภาพนี้เพื่อทวนนิดหนึ่งคือภาพนี้นะครับ
ครับ
ภาพนี้
อันนี้ผมยังจำใต้ติดหูติดตาตอนนั้นผมอายุประมาณเก้าขวบ สิบเก้าหรือสิบขวบเนี่ยแหละครับ
ครับผม
ที่จังหวัดแพร่
ครับ
เราได้ฟังสั้นๆนิดนึง
ครับผม
ก็มีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น
อืม
ขณะนั้นก็ย้อนหลังก็ร่วมประมาณห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบปีแล้ว
ครับ
นะครับเงินคลังเงินที่ที่ท้องพระคลังของจังหวัดเงินคลังของจังหวัดถูกปล้นไปประมาณแปดล้านบาท
ครับ
ในครั้งกันนั้นนะฮะแปดล้านบาท
ครับ
แล้วพ่อ เป็นประจังหวัดรักษาการแทนผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
ต้องสืบจับให้ได้
ครับ
ก็ไปจับคนคนหนึ่งมาแล้วก็
ในภาพเนี่ย
เนี่ยในมาผูกอยู่ในภาพนี้อยู่ที่บ้าน
อ๋อ อ๋อ
นะครับ มาผูกอยู่ที่บ้านในภาพ
ครับ
แล้วก็ ก็ต้องจะจะเรียกว่าซ้อมหรือว่ายังไงครับก็เรียกว่ามีการ
สืบสืบสวน
มีการสืบสวนเขาก็ไม่รับสารภาพเขาก็ไม่ปากแข็งไม่รับสารภาพ
ครับ
ก็ พ่อก็ทำพ่อก็ใส่เขาเปรี้ยงป้างเปรี้ยงป้างเลยฮะ
โอ้โห
ฮะ
ครับผมอืม
จนกระทั่งเขาสารภาพออกมา
ครับ
เชื่อไหมครับว่าสามารถตามไปยึดเงินทั้งหมดนี้ได้จากคำสารภาพของคนที่ถูกผูกอยู่เนี่ย
ครับผม
ได้จนเกือบครบแปดล้านบาททั้งหมด
โอ
นี่แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพเดียวที่ผมเห็นจำได้ติดตาตั้งแต่ผมครั้งยังเด็กแล้วผมมาเห็นใน
้ ภาพนี้เลย อืม
ดี เอ็ม ซี เนี่ย
ครับ
ที่
หลวงคุณครูไม่ฝัน
ครูแม่ใหญ่ ท่านครูแม่ใหญ่ท่านฝัน เหมือนกันเหมือนกับ ในชีวิตที่เป็นจริง
โอ้ท่านลองไม่ได้เขียนไปเลย
ไม่ได้ไม่มีใครรู้หรอกครับ
เหตุการณ์นี้ไม่ได้ ครับ
ไม่มีใครรู้หรอกครับทางครอบครัวผมไม่มีใครรู้หรอก
อ๋อ โอ
อันนี้เป็นค้วามรู้สึกของผมเองผมจำได้ในภาพนั้น้
โอ นี่แหมรู้ได้ยังไงเนาะ
นะฮะ